พี่โตครับอยากให้พี่โตอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของบุญญฤทธิ์แล้วก็อภิญญาหน่อยครับ มีรายละเอียดอย่างไรครับ
ครับผม ในหัวข้อนี้นะครับผมจะพูดคร่าวๆในรายละเอียดหลักๆนะครับผมจะไม่ได้ลงลึกนะครับ ในเรื่องของบุญญฤทธิ์นะครับเนี่ยถ้าแปลตามตัวเลยคือ การสำเร็จด้วยบุญ ความสำเร็จด้วยบุญ นะครับผม สิ่งเหล่านี้ครับ ทุกคนสามารถทำได้นะครับ แต่ ต้องสะสม บุญบารมีบุญญาธิการมาพอสมควร ต้องประกอบด้วยคุณธรรม ที่ดีนะครับ แล้วก็มีความเสียสละ เพื่อส่วนรวมด้วย อานุภาพตรงนี้มันจะเกิดมากนะครับ สามารถทำงานทางจิตวิญญาณได้ด้วย นะครับ ส่วนมากบุญญฤทธิ์เนี่ย จะใช้ได้ทางจิตนะครับ และใช้ในความเป็นจริง ส่วนทางจิตเนี่ยจะใช้เห็นผลได้มากกว่านะครับในการแบบ ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเชิงการโปรดความเมตตาต่อสัตว์ การปรับหรือการปราบทิฏฐิสัตว์ทั้งหลาย ช่วยดวงจิตทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับ และบุญญฤทธิ์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับมันต้องสร้างสมกันมายาวนาน อย่างที่ผมบอกนะครับอินทรีย์ต้องพร้อม เมื่อถึงเวลาสิ่งเหล่านี้มันจะปรากฏเองมันจะเป็นเหมือนปัจจตังนะครับ
ครับ
รู้ได้เฉพาะตน แต่สิ่งเหล่านี้ก็ควรละวางเช่นกันนะครับไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะมันจะเกิดอัตตาอีโก้ถ้าเกิดอัตตาอีโก้ การวางใจไม่เป็นกลางเนี่ย การเพ่งโทษคนอื่นตรงนี้ไม่ใช่ เป็นบุญญฤทธิ์นะครับ บุญญฤทธิ์เนี่ยครับต้องประกอบด้วย ความละเอียด ในบุญบารมีพอสมควรนะครับ ถึงจะเห็นผลได้ในระดับต่างๆ มันจะต่างจากฤทธิ์นะครับ ฤทธิ์เนี่ย สู้บุญญฤทธิ์ไม่ได้เลยนะครับ ฤทธิ์เนี่ยมันยังเป็นโลกีอยู่นะ
อืม
แต่บุญญฤทธิ์ส่วนมากจะมีในพระยาเจ้า
ครับ
แล้วก็พระโพธิสัตว์บารมีสูงๆพระมหาโพธิสัตว์ขึ้นไป ที่ทำงานทางจิตวิญญาณได้นะครับแล้วก็มาปรับใช้ทางโลกช่วยเหลือ สังคมศาสนา บริวารญาติมิตร ญาติโยมได้นะครับแต่สิ่งที่ผมกล่าวมานะครับทุกคนก็สามารถมีได้นะครับแต่ระดับความเข้มข้นอินทรีย์มันจะต่างกัน มากน้อยจะไม่เท่ากันนะครับฤทธิ์เนี่ยครับ ยังเต็มไปด้วย กิเลสได้อยู่ เยอะมากครับควบคุมตนเองไม่ได้ก็มีนะครับหลงทางในทางที่ผิดก็มี คิดว่าตัวเองเหนือคนอื่นก็มี ตกอบายภูมิเพราะฤทธิ์นี้ก็เยอะนะครับส่วนบุญญาฤทธิ์เนี่ยมันเป็นเหมือนคุณวิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นคู่มือ ในการช่วยเหลือ สรรพสัตว์ ช่วยเหลือจิตวิญญาณ นะครับผม ช่วย support
ครับ
ให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ในการปรับอะไรเคลียร์อะไรหลายอย่างนะครับก็คล้ายๆแบบใช้บุญบารมีแบบแลกเปลี่ยนอ่ะ
ครับ บุญญฤทธิ์ก็เหมือนน้ำใสสะอาดใช่ไหมครับส่วนฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ก็เหมือนน้ำเหมือนกันแต่ว่า มีอะไรเจือปนอยู่น้ำขุ่นนิดๆประมาณนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่
ถ้าใช้ไปในทางที่ไม่ดีมากก็แบบเป็นอาจจะเป็นน้ำดำน้ำพิษน้ำอะไรไปเลย
ถูกต้องใช่น้องยกตัวอย่างให้ถูกนะ
ครับ ถ้าน้ำบุญญฤทธิ์ก็คือน้ำใสสะอาดมีประโยชน์ในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ในการชะล้างสิ่งไม่ดีก็ได้
ใช่คือความบริสุทธิ์จะมี
ครับพี่ ครับ
นะครับ มีเยอะกว่าฤทธิ์ หลายเท่าเลยนะครับ
ครับ
และส่วนมากบุญญาฤทธิ์นี่จะมีเฉพาะพระยาเจ้าขึ้นไป และก็พระโพธิสัตว์บารมีสูงๆคุณธรรมสูงๆถ้าพระมหาโพธิสัตว์ก็จะมีกว้างหน่อย
ครับ
มีมากหน่อยนะครับ
เพราะว่าการที่จะมีน้ำใสสะอาดมันก็ต้องผ่านกระบวนการการกรองการชะล้างการ อะไรต่างๆใช่ไหมครับพี่กว่าจะได้มาเป็นบุญญฤทธิ์ส่วนอิทธิฤทธิ์ก็เหมือน
ใช่ครับ
เหมือนหาได้แต่ไม่ได้กลั่นกรองเท่าไหร่แล้วเอาไปใช้มันย่อมมีความ เจือปนย่อมมีความทิ้งอะไรเสียหายอะไรไว้เยอะใช่ไหมครับพี่โต
ใช่ถ้าควบคุมไม่ได้อะ
ครับ
เสียหายเยอะครับ
ครับ
สร้างกรรมหนักได้นะครับ ต่อตนเองและส่วนรวมได้นะครับ
ครับ
แต่ถ้าควบคุมได้ ก็มีนะครับ ก็ใช้ในทางที่ถูก สายขาวก็มี
ครับ
นะครับผม ไม่ใช่ทุกเคสจะควบคุมไม่ได้แต่ส่วนมากจะควบคุมไม่ได้นะครับใช้ในทางที่ผิด
อืม ครับ
ใช้ในทางอวิชชา สายดำ บุญญฤทธิ์จึงเกิดจากคุณธรรมสะสมมายาวนานนะครับทำเพื่อส่วนรวม จึงจะนำตรงนี้ไปปรับใช้ ทางจิตวิญญาณได้
ครับ
ส่วนตัวผมนะบุญญฤทธิ์เนี่ยใช้ทางจิตวิญญาณได้ 70% ขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ทางโลกอะ ประมาณ 20-30 นะครับ จะกำหนดใช้ในทางจิตวิญญาณซะมากกว่า
ครับ
แล้วก็นำมาปรับใช้ทางโลกบ้างตามเหตุและผล ในปัจจัยต่างๆนะครับ ให้สำเร็จผล
ครับ
การสำเร็จด้วยบุญ ทำไมถึง สำเร็จด้วยบุญ ก็เพราะว่าสิ่งที่เราบำเพ็ญมาเนี่ย สร้างมา มันทำให้เกิดผลสำเร็จเร็ว
ครับ
สามารถเคลียร์ปรับอะไรได้ ที่จริงมันก็เป็นตัวบท เกี่ยวกับบุญบารมีนั่นแหละ
ครับ
มันเกี่ยวเนื่องกันเชื่อมกันนะครับ
ครับ
ส่วนที่น้องถามนะครับผมเรื่อง บุญญฤทธิ์กับ
อภิญญา
อภิญญานะครับ
ครับ
อภิญญา6แต่ส่วนมากถ้ายังไม่ถึงอรหันต์ก็จะมีอภิญญา5สูงสุดแล้วนะครับ ที่จริงตรงนี้ อภิญญาก็ มันก็ ไม่แตกต่างกับบุญญฤทธิ์มากนะ มันเชื่อมกันหมดมันจะมีบางหลายส่วนที่สามารถเชื่อมโยงใช้งานกันได้
ครับ
แต่มันแยกย่อยให้ความชัดเจนในองค์ความรู้องค์ธรรมอีกอย่างหนึ่งเท่านั้นเอง อภิญญา6มีอะไรบ้างครับ 1ก็อิทธิฤทธิ์ที่พูดไปแล้วนะครับสามารถ
ครับ
กำหนดสร้างฤทธิ์ได้ เสกนั่นเสกนี่ได้เรียกน้ำ เรียกฝนเรียกไฟ หรืออะไรต่างๆนะครับถ้ายังเป็นโลกียภูมิอยู่ ก็ยังตกอบายได้อยู่นะครับเพราะคุมตนไม่ได้ พาสัตว์เดินทางผิดได้นะครับ ใช้เบียดเบียนคนอื่นได้ใช้เบียดเบียนจิตวิญญาณได้ เพราะคิดว่าตนเก่งตนเหนือกว่าคนอื่น
ครับ
2คืออะไร มีหูทิพย์ สามารถได้ยิน ในสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ยิน ได้ยิน เสียง ทางจิตวิญญาณหรือในมิติใดต่างๆสื่อสารเข้ามาเป็นคำพูดหรือพลังงานอะไรสามารถที่จะ
ครับ
รู้กำหนดรู้ว่าเขาสื่อสารอะไรมาต้องการบอกอะไรเรามาเป็นเหมือน ตัวสัญญาณรับรู้อะ
ครับ
ประสาทสัมผัสเราอะสามตาทิพย์สามารถมองเห็นอะไรที่คนส่วนมากมองไม่เห็น มองเห็นกายทิพย์มองเห็น จิตวิญญาณอะไรต่างๆเทพเทวดาพรหม หรือสัตว์ ในอบายภูมิแต่ถึงจะมีตาทิพย์ ความละเอียด ของตาทิพย์หรือญาณต่างๆแต่ละคน ก็จะไม่เหมือนกันนะ มันก็สะสม บุญบารมีหรือบุญญาฤทธิ์มาไม่เท่ากันนะ
ครับ
ความละเอียดความเข้มข้นก็จะไม่เหมือนกันความชัดเจน ก็ยังโดนมารหลอกได้เสมอนะครับถ้ายังไม่ถึงอริยเจ้านะหรือพระโพธิสัตว์ที่มีบารมีสูงๆขึ้นไปนะครับผม 4 เจโตปริยญาณ กำหนดรู้จิตใจผู้อื่น รู้สัตว์ ว่าคิดอะไรอยู่ความรู้สึกนึกคิดอะไร ตรงนี้มันก็เป็น ความสามารถพิเศษในญาณนี้นะครับ ที่ทำให้รู้ว่าใครคิด อะไรอยู่ในใจซ่อนอะไรอยู่ในใจ บางทีอะทำดีต่อหน้าเราแต่ลับหลังอะ ไม่ใช่อะ คนที่มีญาณแบบนี้ก็จะรู้นะครับ บางคนอคติปรามาสเรา ก็จะรู้นะครับ ว่าคนนี้มันไม่บริสุทธิ์ใจกับเรา แต่อย่างว่าครับต้องมีฐานสติดีพอที่จะควบคุมไม่ให้มีรักโลภโกรธหลงไปโกรธเขาอะมันต้องปรับได้มันต้องวางได้ใช่ไหม
ครับ
เมื่อเรารู้แล้ว เรายึดมั่นถือมั่น มันจะใช้ในทางที่ผิดถูกไหม
ครับ
ถูกกิเลสมารครอบงำได้ใช่ไหม ตรงนี้เป็นมีดสองคมนะครับให้ระมัดระวัง 5ระลึกชาติได้ แล้วแต่ละคนก็ระลึกได้ ไม่เท่ากันนะครับ ตามบุญบารมีเช่นกัน บางคนแค่ชาติเดียว สูงสุด3ชาติอะ แต่ถ้าพระยาเจ้าหน่อย ก็เยอะครับ 5-6 ชาติขึ้นถ้าเป็นพระโพธิสัตว์บารมีเต็มพยากรณ์อะโอ้โห10ชาติขึ้นครับ หรือมากกว่านั้น ถ้าเป็นพระมหาโพธิสัตว์ โอ้โหอันนี้ยิ่งอาจินหน่อย นะครับ สูงสุดคือพระพุทธเจ้านี่นับไม่ถ้วนเลย
ครับ
ย้อนได้ไปแบบ อดีตอนาคตปัจจุบัน รู้อนาคตด้วยเนี่ยครับตัวสุดท้ายข้อ6คือ อาสวะญาณคือหมดสิ้นกิเลสแล้วดับแล้วไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดญาณตัวนี้สำคัญที่สุดเลย สำหรับพระอรหันต์ พึงมี แต่พระอรหันต์เท่านั้น แต่ถ้าในสายพุทธภูมิพระโพธิสัตว์บารมี เต็มหรือปรมัตถ์ ขึ้นไปอะ กิเลสความบริสุทธิ์ความละเอียดนะ ก็จะเปรียบเทียบเท่าอารมณ์ พระสกิทาคามีพระอนาคามี ส่วนพระมหาโพธิสัตว์ คือความละเอียดบริสุทธิ์ของจิตนะความละวางตัวตนความเป็นธรรมชาติอัตโนมัติสามารถละวางอะไรได้ตลอดสามารถพิจารณาแยกแยะอะไร ก็อารมณ์ก็จะไปแตะพระอรหันต์ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่พระอรหันต์นะพุทธภูมิ จะไม่เป็นพระยาเจ้าหรอกครับ ผมเพียงแค่ถ่ายทอดว่าอารมณ์ใกล้เคียงกัน แต่ในระดับพระมหาโพธิสัตว์ท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรหรอก ตั้งแต่บารมีเต็มแล้วท่านไม่มามีอัตตาอีโก้อะไรนะครับ มีความบริสุทธิ์มีความละเอียดแล้ว ญาณก็จะเริ่มละเอียดกว้างแล้วพิจารณาแยกแยะอะไรเป็น แยกแยะมารเป็น ไม่หลงทางมารนะครับ แล้วถ้าพระมหาโพธิสัตว์นี้ยิ่งละเอียด ความรู้กว้างอจินไตยนะครับ แต่ญาณต่างๆก็ไม่สู้ทศพลญาณ
ครับ
นะอันนี้ สุดของที่สุดนะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ให้เรามีความอยาก ทะเยอทะยานไม่ประมาณตนอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังอยากมีอภิญญานะครับ อะไรที่เป็นของเก่าเรา หรือเราจะสร้างใหม่มันก็ทำได้แต่ขอให้มีความสมดุลของจิต ละตัวตนไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่มีความที่จะเอาให้ได้อย่างเดียว
ครับ
ตรงเนี้ย คุณหลงทางมารแน่นอน มารเข้าแน่นอน มันจะหลอกคุณได้นะครับ ทำอะไรให้มันมีความพอดีมีทางสายกลาง ทุกอย่างมันจะดีเองนะครับ การวางใจวางอารมณ์ ต้องดีด้วยนะครับ ถึงจะดึงพวกนี้หรือจะสร้างใหม่พวกนี้ นำมาใช้ได้นะครับ และการมีญาณ อย่างเช่นพระเทวทัตมีถึงอภิญญาห้าเหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ท่านยัง ตกนรก นะครับ ธรณีสูบแต่ยังดีที่ท่านมีสติทัน คางเนี่ยครับติดธรณีแต่ท่านแบบ มีจิตสำนึก มี สติเสี้ยวสุดท้ายถวายคางเป็นพุทธบูชา อันนี้สงส์ก็ เยอะครับ จนพระพุทธองค์พยากรณ์ ท่านจะได้เป็นพระปัจเจก ในยุคหนึ่ง เห็นไหมครับ การทำบุญกับพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าจิตใจบริสุทธิ์เข้มข้นนะ แม้เพียงเสี้ยววินาที ตนเองจะตกอบายตกนรกแล้วมีใครทำได้แบบนี้ไหมน้อยนะ
ครับ
อันนี้คือแบบบุญบารมีที่พระเทวทัตสร้างมาเช่นกันนะ เนี่ยครับถึงท่านจะตก นรกแต่บุญบารมีก็ สามารถผลักดัน ไปถึงเป้าหมายพระปัจเจกพุทธเจ้าได้
ครับ
เชื่อไหมถ้าท่านไม่ถวายคาง ท่านก็ยังไม่ถึงพระปัจเจกหรอกเพราะพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ทรงพยากรณ์หรอก
ครับ อืมแค่เสี้ยวเสี้ยวเดียว <chuckles>
ใช่
ก่อน
แล้ว ไม่ว่าจะเป็นบุญญาฤทธิ์หรืออภิญญา6หรืออภิญญา5ก็ดีนะครับ ถ้าเราได้ ใช้งานได้ถูกต้อง มันก็จะเป็นคุณต่อตัวเราเองและส่วนรวมนะครับ แต่ภารกิจหน้าที่ของเราแต่ละคน ตามบุญบารมีมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเนี่ยอยากไปรู้เห็น เหมือนกับคนนั้นอ่ะ จะไปอิจฉาโอ้คนนี้ไม่ใช่หรอกคือใช้อัตราความรู้ตัวเองไปประเมินเขา ทั้งที่ตนเองยังมีฌานโลกีอยู่ ยังแยกแยะอะไรไม่ค่อยออกเลย อยากจะมีเหมือนเขา มันไม่ใช่ครับมันเป็นการที่เราอยากชนะ อยากได้นะครับตรงนี้ญาณมันจะไม่เกิดนะ ถ้าเกิดมันก็เป็นญาณมโนญาณมารที่หลอกคุณนะ
ครับ
อภิญญา6ตัวที่6คือยากที่สุด คือ พ้นทุกข์ดับทุกข์แล้วไง
ครับ
นิพพานแล้วไง ต่อให้มีอิทธิฤทธิ์มากมายแค่ไหนล้นฟ้าแค่ไหน ก็สู้กฎแห่งกรรมไม่ได้
ครับ
ถ้าทำผิดพลาดนะ แต่ถ้าคุณมี คุณเจริญสติคุณ เบิกบานคุณเข้าใจคุณแยกแยะอะไรคุณไม่หลงทางคุณเดินทางสายกลางได้คุณก็จะใช้ญาณพวกนี้เป็นธรรมชาติมาก โดยไม่มีการยึดมั่นถือมั่นเลย ใช้แบบละตัวตนมีหน้าที่ก็ทำไป
ครับ
ถึงเวลาตายก็ตายเนี่ยพร้อมกับ ก็แค่นั้นนะครับ บางทีกายเราอาจจะมีโรคภัย สังขารแต่จิตเรามัน โอ้โหมันสงบเบิกบานไม่มีทุกข์ไม่มีสุข อยู่ในทางสายกลางเนี่ย นะครับ แต่จะมีใครทำได้ในเมื่อร่างกายมีโรคภัยแต่จิตใจสงบปล่อยวางแบบจิตธรรมชาติบริสุทธิ์เนี่ย ตามลำดับ อินทรีย์ของแต่ละคน
ครับ
มันน้อยนะที่คนจะทำได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ร่างกายเจ็บป่วยร่างกายไม่สบายโอ้ทุกขเวทนาโอ้โห
อืม มัน
แต่
เหมือน ถ้าอินทรีย์ไม่ สะสมมาไม่มากพอมันเหมือนกับ จิตดึงกายกายดึงจิตมันแยกจิตแยกกายไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยครับหน่วง
ใช่มันหน่วงกัน เนี่ยครับมันจึงต้องบำเพ็ญกันมายาวนาน
ครับ
แล้วก็ทำชาติปัจจุบันให้ดี เพิ่มพูนขึ้นนะครับ แม้กายป่วย แม้เจอปัญหาอุปสรรคแต่อย่าหยุดที่จะทำความดีทำเท่าที่ได้ตามกำลังและปล่อยวางให้เป็น นะครับ ต่อให้มีบุญญาฤทธิ์ ต่อให้มีอภิญญา5 คุณใช้งานในทางที่ไม่ถูกต้อง มันก็ตกอบายได้นะ คือตอนแรกอาจจะใช่อยู่ คุณมีบุญญาฤทธิ์คุณสะสมมาเยอะนะ คุณธรรม แต่คุณมาหลงชาตินี้ มันก็เสื่อมได้นะ
อืม ครับ
ญาณต่างๆก็เสื่อมได้เหมือนกัน
อืม
อภิญญาต่างๆก็เสื่อม
ครับ
นอกจากอภิญญา6ไม่เสื่อม อยู่ที่ว่าคุณจะประคับประคองสิ่งที่คุณมีในบุญบารมีที่คุณสร้างมา รู้จักลดละปล่อยวางตัวตนได้ไหม หรือกลับจะยิ่งจะสร้างตัวตน มันก็เสื่อม มันก็หลงทางได้ครับ มันก็พลาดได้ ต่อให้คุณจะมีบุญญาฤทธิ์มานะครับ แต่เมื่อมันเริ่มเสื่อมแล้ว มันเริ่มไหลแล้ว บุญญาฤทธิ์ตรงนั้นจะหายแล้ว มันจะมีกิเลสมาร มารมาแทน หลอกล่อคุณให้หลงทาง โดยที่มันกลืนกินสติคุณเรื่อยๆ ไหลผ่านไปสู่จิตคุณเรื่อยๆอย่างเงี้ย จนคุณแก้ไม่ได้ ตายถึงจะรู้ครับ แล้วก็กรรมตัดรอนถึงจะแจ้งต่อตนเองนะครับ สิ่งเหล่านี้ครับ จึงมีเมื่อพร้อม ของเก่าเรามันมีกับทุกคน แต่มันไม่มีเหมือนกันทุกคนนะครับ
ครับ
เพราะว่าสร้างมาไม่เหมือนกันจริตไม่เหมือนกัน
ครับ
ความเสียสละไม่เหมือนกัน จิตใจไม่เหมือนกัน บางคนทำเพื่อตนเอง แต่บางคนทำเพื่อส่วนรวม อานุภาพมันก็ได้เยอะกว่าใช่ไหม
ครับ
ดังนั้นนะครับ ปัจจุบันนะต้องมีสติมากๆ ประคับประคองให้ได้ ไม่ว่าจะมีญาณก็ดี ไม่มีก็มี ไม่ต้องคิดมากครับ ขนาดพระอรหันต์ยังมีสุขาวิปัสสโกเลย
อืม
ไม่รู้เห็นอะไรนะ
ครับ
แต่นิพพานได้
ครับ
เนี่ย แบบนี้ก็ดีนะครับ ไม่ต้องรู้เห็นอะไรเลย
ครับ
คือมีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง คือพ้นดับแล้วอ่ะ อยู่ในนิพพานแล้วอ่ะ แม้แต่ยังไม่ละสังขารอ่ะ จิตก็นิพพานแล้ว เมื่อละไปก็ ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด จบครับ จบกิจ คลิปนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ